วันที่จะไปสอบก็คือขอให้มั่นใจอย่างเดียวอ่ะจริงๆอ่ะก็แอบเสียใจนะเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ใช่ครับ
อย่าแบบ
ใช่ครับ
ปล่อยให้วันเวลามันผ่านไปแล้วก็ไปถึงจุดที่ถูกบังคับไปสอบอะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอเควันนี้พี่ก็ขอให้วันใหม่มาช่วยแชร์ประสบการณ์เนาะเกี่ยวกับการเตรียมตัวสอบ
ครับ
IELTS ก่อนอื่นพี่อยากให้วันใหม่แนะนำตัวนิดนึงเรียนอยู่คณะอะไรหรือมีพื้นฐานทางด้านภาษาอังกฤษขนาดไหน
ครับ อ๋อครับก็คือผมนะครับเป็น นิสิตแบท6อยู่ ESE ครับผมแล้วก็ในส่วนของพื้นฐานภาษาอังกฤษเองอ่ะ
อือหือ
ผมก็น่าจะอยู่ระดับกลางๆมั้งครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่
คะแนนภาษาอังกฤษตอนก่อนเข้าวิสเทคเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ลูก
อ๋อตอนก่อนเข้าวิเทคผมได้สอบ อยู่สองอย่างก็คือได้สอบ CU-TEP ครับแล้วก็ได้สอบ IELTS ซึ่ง CU-TEP ตอนนั้นผมได้คะแนนรวม
อือหือ
75 ในส่วนของ IELTS อะครับได้แบนด์ 5.5
อือหือ
ครับผม
อือหือ เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงแบบอยู่ดีๆก็เปลี่ยนไป IELTS ทั้งที่ CU-TEP ก็75แล้ว
อ๋อคือจริงๆมีประมาณ2 เหตุผลนะครับพี่
คือ requirement มันต้อง 80 ใช่ไหม
ใช่ครับในส่วนของ CU-TEP ใช่ส่วน IELTS ก็คือแบนด์6ตอนนั้นจริงๆมีอยู่2เหตุผลที่ทำให้ตัวเองอะเปลี่ยนมามุ่ง IELTS จากที่เดิมที มุ่งที่ CU-TEP อะครับเหตุผลแรกก็คือว่า
อืม
คือเข้าใจว่าโอเคในส่วนของ requirement ของ VITEC อะครับเราจะใช้คะแนน CU-TEP ก็ได้ใช้ IELTS ก็ได้หรือใช้ TOEFL ยื่นก็ได้แต่คราวเนี้ยในกรณีที่เราอะไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับพี่อาจจะใช้
อือหือ อือหือ
IELTS หรือ TOEFL แต่
อ่าฮะ
CU-TEP อะใช้ไม่ได้
อ่าฮะ
นั่นก็เป็นเหตุผลหลักๆที่ทำให้ตัวเองอ่ะเปลี่ยนมาสอบ
เออ
IELTS ครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเนื่องมาจากว่าช่วงก่อนหน้านี้ครับเนื่องมาจากว่าการแพร่ระบาดของโควิดใช่ไหมครับพี่
อืม
CU-TEP อ่ะก็เลยจะมีการเปิดสอบบ้างปิดสอบบ้างก็เลยคิดว่า
อือหือ
ไม่อยากเอาความเสี่ยงตรงนั้นอะเข้ามาก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนไปสอบ IELTS เลยครับ
อือหือหนูเลือกสอบ IELTS แบบ paper test ถูกไหมลูก
ใช่ครับพี่
ตอนที่หนูสอบ IELTS รอบแรกเนี่ยหนูเตรียมตัวยังไงบ้าง
เออรอบแรกจริงๆคือผมมาสอบก่อนที่จะเข้าวิทเทคเลยนะครับก็แทบจะไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย
อืม
เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยเราอะมุ่งที่จะ สอบ CU-TEP ให้ผ่านแล้วก็เตรียมตัว
อืม
แค่ไม่กี่อาทิตย์เองครับพี่ก่อนที่จะแบบว่าไปสอบจริง
อือหือ ตอนที่เราไปสอบรอบแรกอะ ความรู้สึกณวันสอบมันเกิดอะไรขึ้นบ้างไหมเพราะว่าหนูบอกว่าหนูเตรียมตัวไปน้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
คือ ความรู้สึกจริงๆอะก็แอบเสียใจนะเพราะว่า รู้สึกว่าตัวเองอะทำได้ไม่ดีเท่าไร แต่ก็หลังจากนั้นน่ะก็พยายามแบบว่ามองให้คิดบวกเพื่อที่จะว่าเราได้มีกำลังใจที่จะฝึกฝนต่อไปเพื่อที่จะสอบให้มันผ่านก็พยายามมองว่าอย่างน้อยอะครั้งเนี้ยก็เป็นประสบการณ์
อืม อือหือ
เป็นเหมือนว่าเป็นเหมือนสิ่งที่จะคอยชี้ทางเราว่าหลังจากนี้เราต้องพัฒนาตัวเองยังไงเพื่อให้เราสามารถผ่านเป้าหมายของเราได้ใช่ครับ
อืมโอเค
ส่วน part ที่แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองอะเสียใจที่สุดก็คือเป็น
เออ
part reading เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอะทำได้ไม่ดีเลยคืออ่านแทบไม่เข้าใจเลยครับแต่ละบทความ
ซึ่งต่างจาก CU TEP ใช่ไหม
ใช่ที่ตอบ
ต่างไหม
ใช่แต่ผมบอกเลยว่าต่างอย่างสิ้นเชิงมันจะค่อนข้างยากกว่า CU-TEP มากๆทั้งในส่วนของตัวบทความเองแล้วก็ในส่วนของตัวคำถาม
คือมันต่างกันด้วยเพราะว่าใน
ด้วยครับรวมทั้งคำศัพท์
IELTS น่ะมันมีคำถามหลายแบบ ถูกไหมซึ่ง CU TEP มันมีแต่เป็น
ถูกครับ
multiple choices ถูกไหม
ใช่ครับผมใช่ตรงนี้ด้วยคืออย่างน้อย
อืมอืม
multiple choice อะถึงแม้ว่าเราไม่รู้แต่สุดท้ายอะเราก็มีคำตอบที่จะไปใส่
อืมอืม
แล้วก็คิดว่าโอกาสการ
ถูกก็มากกว่า
ถูก ก็ 25%ถูกไหมครับ
อืม
1 ใน 4ในขณะเดียวกันนะ IELTS อะในกรณีที่ไม่ใช่ multiple choice อะครับ บางครั้งอะ โอกาส ที่เราเดาไปที่จะถูกอะครับแทบเป็นศูนย์เลยครับมาก
เออแล้วมี skill ไหนในวันที่เราสอบรอบแรกแล้วเรารู้สึกว่าเราทำได้ดีที่สุด
<laughs> รู้สึกว่าตัวเองครับ ทำได้ดีที่สุดน่าจะเป็น writing อะครับ คือส่วนตัวเอง
writing อือฮึ
writing ครับส่วนตัวเองอะชอบเขียนอยู่แล้วก็เลยค่อนข้าง ถนัดตรงนี้อยู่ระดับหนึ่ง
อืม
แล้วก็วันนั้นอะรู้สึกว่าตัวเองอะสามารถตอบคำถามได้ทั้งสอง task แล้วก็คิดว่าทำได้ดีระดับที่พอใจเลยอะครับ แล้วก็ part ที่ด้อยที่สุดก็เป็น part reading ก็ได้
อือฮึ
แค่5ครับส่วน part อื่นก็ค่อนข้างโอเคก็คือได้
อือฮึ
5.5 แต่ก็ยังไม่ผ่านอะนะครับใช่
อือฮึโอเคเพราะว่า Wistech require ทั้งหมด 6.0 ถูกไหมคะลูก
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ทีนี้ หลังจากที่เราได้คะแนนรอบแรกมาแล้วอะ การเตรียมตัวสำหรับการสอบรอบถัดไปวันใหม่ทำอะไรบ้าง
ก็คือแน่นอนว่าหลังจากเราสอบครั้งแรกผลออกมาเราก็จะรู้แล้วว่า จุดไหนคือจุดเด่นของเราจุดไหนคือจุดด้อย
อืม
คราวเนี้ยตอนนั้นของผมอะผมคิดว่ามีอยู่2 part ที่ผมน่าจะต้อง พัฒนามันแล้วคิดว่าน่าจะพัฒนาได้เร็วที่สุดแล้วคิดว่ามันอะน่าจะทำให้ คะแนนออกมาดีก็คือมีตัว listening แล้วก็มี writing ผมก็พยายามฝึกตรงนี้มากขึ้นโดยในส่วนของ
อือฮึ
listening เองอะผมก็พยายามแบบ ฟังบทความภาษาอังกฤษฟังข่าวภาษาอังกฤษประมาณเนี้ยครับแล้วก็อย่างน้อยอะคือถึงแม้ว่าเราอะไม่ได้โฟกัส
อือฮึ
ในบทความนั้นๆหรือไม่ได้โฟกัสที่ตรงข่าวอย่างน้อยก็คือการได้ยินศัพท์ภาษาอังกฤษบ้างมันก็ทำให้เราอะรู้สึกชินหรือคุ้นเคยกับมันมากขึ้น
อืมอือฮึ
นี่คือในส่วนของ part listening ในส่วนของ part writing ก็คือเขียนในลักษณะที่ตอบคำถามข้อสอบ IELTS มากขึ้น
การฝึกแบบทำข้อสอบคือเหมือนฝึกทำข้อสอบอะเนาะ
ครับ ครับผม
มัน ช่วยอะไรหนูได้บ้าง อย่าง listening เองเนี่ย หนูฝึกแบบมีภาษาอังกฤษฟังตลอดเวลา นู่นนี่นั่นบ่อยขึ้นใช่ไหม BBC ฟังข่าวฟังนู่นนี่นั่น
ครับ
YouTube
ครับ
แล้วพอเรามาฝึกกับข้อสอบมันทำให้หนูเรียนรู้อะไรบ้าง
สิ่งหนึ่งอะที่ผมคิดว่าที่ทำให้ผมเรียนรู้มากขึ้นอะก็คือในเรื่องของ time management คือเมื่อก่อนถ้าเราฟังบทความไปทั่วๆไปเราก็ฟังไปเรื่อยๆตามที่เขาพูดเราไม่เคยนึกเลยว่าเวลามันโอเคแล้วใช่ไหมหรือว่ายังไงแต่พอเรามาฝึกข้อสอบจริงแน่นอนว่าเราถูกจำกัดด้วยเวลา
อืม อืม อือหือ อือหือ
เราก็จะมีการจัดการมากขึ้นในตรงนี้ว่าโอเคนะเราอะต้องฟังยังไงแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ต้องตอบคำถามไปด้วยเราจะจัดการกับมันยังไงอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม อือหือโอเคส่วน writing ก็คือฝึกกับ article ไปมีการแบบพยายามตรวจ mistakes ตัวเองไหมหรือว่าได้ให้ใครช่วยตรวจ essay หรือเปล่า
เออตรงเนี้ยผมคิดว่ามันสำคัญมากมากเลยนะครับคือการที่เราเขียนไปแล้วเราก็ปล่อยมันไปเลยอะมัน
เออ
เอาจริงๆคืออย่างน้อยเราก็ได้ฝึกเขียนแต่มัน
อืม
แทบไม่ได้ช่วยพัฒนาอะไรเรามากเท่าไรเลยอะครับผมคิดว่าการที่อย่างน้อยถ้าเราไม่มีใครช่วยตรวจเรามาดูสิ่งที่เราเคยทำไปเมื่อตอนแรกอะมันน่าจะช่วยอะไรเราบ้างซึ่งผมอะทำในลักษณะนั้นเป็นส่วนใหญ่เพราะว่า
ก็คือกลับมารีวิว essay ตัวเองใช่ไหม
ตอนที่ ใช่ครับเพราะว่า
อือหือ
ตอนที่ผมเข้ามาตอนเทอมหนึ่งอะครับตอนนั้นพี่ทุเรียนก็ไม่ได้มาสอนเพราะตั้งครรภ์ถูกไหมครับ
ไปคลอดลูก โอ้โหตั้งไปคลอดลูกเออลาคลอดลาคลอด
ใช่ คราว <chuckles> ลาคลอดใช่คราวเนี้ยผมก็นั่นแหละผมก็เลยจำเป็นอะต้องมาพยายามดูบทความที่ผมเขียนไปนะว่าเออครั้งแรกที่เราทำไปเราคิดว่าดีที่สุดแล้วอะมันมีอะไรผิดพลาดบ้างซึ่ง
อืม อืม อืม
บางมันก็จะช่วยให้เราอะ รู้จุดอ่อนจุดดีของเราถึงแม้ว่าไม่มากก็อย่างน้อยมันก็ช่วยมากขึ้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งอะด้วยความที่ว่าผมหาบทความมาจากอินเทอร์เน็ตบางครั้งอะบทความลักษณะนั้นก็จะมีการเขียนมาให้เราดูด้วยระดับหนึ่งผม
อือหือคือเป็น sample essay ใน
ก็จะกลับไปอ่านมัน
topic ที่หนูเคยฝึกถูกไหม
ใช่ครับใช่
ใช่ป่ะโอเคอือหือ
ซึ่งผมอะก็กลับไปอ่านมันเพื่อที่จะมันน่าจะช่วยในเรื่องของไอเดียมากขึ้นคือมันจะทำให้เราอะมีไอเดียมากขึ้นในการตอบคำถาม
อือหือ ทีนี้เมื่อกี้เราคุยกันไปถึง listening กับ writing ถูกไหมก็คือสกอร์ skill ที่หนูตั้งแต่ที่จะเอามา boost คะแนนให้แบบให้มัน
ครับ ใช่ครับผม
boost ได้มากที่สุดทีนี้
ใช่ครับใช่
speaking กับ reading เป็นยังไงบ้าง
จริงๆอะตอนแรกอะในสอง
ฝึกยังไง
skill เนี้ยผมแทบไม่ค่อยให้ความสนใจมันเลยเพราะคิดว่าเราอะใช้สองตัวนี้มาความหมายก็คือหมายถึง listening กับ writing อะในการดึงแต่พอได้มาคุยกับพี่ทุเรียนพี่ก็บอกว่าเออเราก็ยังไม่รู้ว่า
อืม
future จะเกิดอะไรขึ้นเราอาจจะไปเจอข้อสอบที่ยากตรงนี้แล้วทำให้
อืม อืม
เราอะเสีย self ไปเลยทำไม่ได้ไปเลยแบบเนี้ยก็
อืม
เลยเออก็แอบมามองตรงนี้มากขึ้นก่อนที่จะไปสอบประมาณเดือนสองเดือน ครับ
อืม
ก็ถามว่าเราทำอะไรบ้างในส่วนของ Part speaking อะเอาตรงๆก็แทบไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากขึ้น แต่ว่าก็จะเหมือนฝึกหัดพูดมากขึ้น
อืม
หัดออกเสียงมากขึ้นจากเดิมทีที่ผมเองอะจะเป็นคนค่อนข้างพูดเร็ว ก็จะพูดช้ามากขึ้นเพื่อให้พูดชัด
อืม ตอนที่วันใหม่มาเจอพี่เนี่ยเราเจอกันไม่ค่อยบ่อยมากเพราะว่าเรามีเวลากันแค่2 เดือนก่อนที่หนูจะไปสอบถูกไหมตอนที่วันใหม่ฝึกกับพี่เนี่ยวันใหม่ได้เรียนรู้อะไรบ้าง
เมื่อก่อนเองอะ
อืม
ผมอะ ด้วยความที่เราอะไม่ค่อยเก่งตรงนี้นะครับพี่ ผมก็จะมองว่าอย่างน้อยอะก็ขอให้ตัวเองมีไอเดียแล้วก็พูดออกมาคราวนี้ผมก็จะไปโฟกัสที่ไอเดียมากโดยที่ไม่ได้โฟกัสเลยว่าการออกเสียงของผมอะถูกต้องหรือไม่ซึ่งจริงๆมันสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราออกเสียงผิดแน่นอนมันไม่ใช่แค่
อืม อืม
part speaking ที่จะผิด part listening อ่ะก็จะมีโอกาสผิดสูงเพราะเราจำคำศัพท์ที่ผิดคราวนี้ นี่น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่หลายๆคนแบบว่าฟังแล้วก็ไม่เข้าใจ เพราะว่า
อืม
ศัพท์ที่เราได้ยินอ่ะมันไม่ใช่ศัพท์ที่ถูกต้องที่เรา record ไปในสมองของเราอะครับ
อืมแล้วเรา record ในสมองของเราจากอะไรรู้ไหม
ใช่
จากเวลาเราพูด ถูกป่ะเพราะว่าสมองเราได้ยินเราพูดเราพูดเยอะที่สุดเยอะกว่าสมองฟังคนอื่นพูดเพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดผิดสมองก็จะจำว่า
อืม ครับ
this is the right way to say it เวลาไปฟังในข้อสอบพูดสมองก็จะเอ้ยอันนี้อะไรไม่รู้จักคำว่าอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็คือมาจากการออกเสียงของเราที่สมองมันชินพอโดนพี่
อืม ครับ
correct เยอะวันใหม่ก็จะ
<chuckles>
ระวังมากขึ้นสมองก็จะเกิดการเอะมากขึ้น listening ก็อาจจะไปช่วย boost ตรงนั้นด้วยอีกทางหนึ่งอืม
ใช่ครับก็คือพี่ก็จะให้ผมมาโฟกัสตรงนี้มากขึ้นคือไม่ใช่แค่ไอเดียคือไอเดียมันก็สำคัญแหละแต่ว่า
อืม ใช่ใช่
อย่างน้อยอะ การที่เรามีไอเดียแล้วเราก็ต้องสื่อสารให้มันถูกต้องถึงจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดผมก็จะเหมือนก็พูดช้าลงนะแล้วก็พูดให้ชัดมากขึ้นนะอะไรประมาณเนี้ยครับ
อือหือ อือหือ อือหือ
ก็นี้เป็นส่วนที่แบบว่าพี่ทุเรียนคอยช่วยผม แล้วก็มันก็ทำให้แบบว่าผมก็มีมุมมองแบบว่าติดนิสัยด้านนี้ก็คือหนึ่งทุกครั้งที่เราพูดอะไม่ใช่แค่ว่าแค่ไอเดียนะก็คือเราก็มองด้วยว่า น้ำเสียงของเราหรือว่า ศัพท์ของเราอ่ะมันชัดแล้วก็มันถูกต้องหรือเปล่าประมาณเนี้ยครับ
อืมคือสิ่งหนึ่งที่เราต้องดูอะสิ่งที่พี่พยายามเน้นหรือสอนก็คือทำยังไงก็ได้ให้สิ่งที่เรา communicate ออกไปอะ มันไม่เสียเปล่ามันจะเสียเปล่ามากถ้าเรามีไอเดียเยอะแต่คนฟังเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพูด
อืม
ถูกปะเออเพราะฉะนั้นการที่พูดให้ชัดออกเสียงให้ถูก
ใช่ ถูกครับ
ไม่พูดเร็วเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือใช้โทนเสียงที่มันถูกต้องการออกเสียง pronunciation ไอตัวที่เราต้องเน้นหรืออะไรเงี้ยพวก
ครับ ครับ
stressing
ครับ
มันก็จะทำให้การสื่อสารของเรามัน effective มากขึ้น คนฟังเขาก็จะไม่ต้องพยายามมากในการที่จะพยายามเข้าใจถูกไหมโอเค
ครับ ถูกครับใช่ใช่
ระยะเวลาในการที่วันใหม่ใช้ในการฝึกก่อนไปสอบรอบที่สอง อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ลูก
อืมประมาณ7-8 เดือนครับพี่
อือหืออือหือโอเค
ประมาณนี้แล้วก็พยายาม7-8 เดือนก็ไม่ได้แบบว่าจริงจังตลอดนะก็มีช่วงบางช่วงบ้างแหละที่เรายุ่งจริงๆเราแบบว่ามีสอบ
คืออยู่ฝึกทุกวันไหม
อืมถ้าจะบอกว่าฝึกทุกวันไหมก็คงไม่คงประมาณ 70%มั้งครับประมาณเนี้ยครับที
อืม อือ่หือ
ได้ฝึกเพราะบางวันแบบว่ายุ่งจริงๆก็ไม่ได้ฝึก
มีการแบบ plan ชัดเจนเลยว่าสัปดาห์นี้โฟกัสตรงนี้หรือวันนี้จะเอาสอง
อื ม
skill นี้คือหนู plan ยังไงในการวางแผนในการฝึก
อาจริงๆอะผมก็ค่อนข้าง plan ชัดเจนนะว่า วันเนี้ยจะฝึกอะไรแต่คราวเนี้ยแน่นอนว่า
อืม
<tsk> มันก็คงเป็นไปได้ยากที่มันจะตรง plan เรา 100% เช่นว่าอะวันนี้สมมุติถ้าผมตั้งใจว่าผม
อืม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 
จะทำ writing สุดท้ายอะผมไม่ได้ทำผมก็ต้อง
อืม
ก็ปรับแผนใหม่แบบเนี้ยครับ
อืม
ก็เลยนั่นแหละเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงผมไม่ได้ฝึก100%เพราะว่าผมอะก็จะฝึกตาม
อืม
plan ที่ผมต้องการทำแต่แค่ว่าบางครั้งอะมันมีข้อจำกัดเรื่องเวลาก็จะทำมันไม่ได้ตามที่เราต้องการใช่
อืม อืม อืมคือมันเกิดขึ้นได้แหละเพราะว่าเราต้องทำหลายอย่างถูกไหมทั้งแบบทั้งเรียนทั้งวิจัยทั้ง
แต่ก็ <chuckles>
coursework ไหนจะภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เออโอเค
ใช่ครับแต่ก็คือจะไม่ทิ้งมันอะก็คือถ้าเราตั้งใจจะทำก็คือจะทำแต่แค่ว่าอาจจะช้าหน่อยแต่ก็ขอให้ได้ทำประมาณเนี้ยครับ
การที่เราตัดสินใจไปสอบรอบที่สองเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรแบบว่าจะไปสอบเมื่อไหร่อ่ะ
ครับ ผมอะมีเวลา1ปีที่จะต้องสอบภาษาอังกฤษให้ผ่านใช่ไหมครับพี่ผมอะเป็นคนที่แบบว่า ไม่อยากทำอะไรที่ใกล้ถึง วันที่จะต้องส่งงาน
เออคือไม่อยากทำอะไรแบบไฟลนก้นแบบใกล้ๆ deadline อืมอืม
ผมก็เลยคิดว่า ใช่ใช่ๆๆเพราะผมเองอาจจะรู้สึกเครียดมากแล้วก็
อืม
จะรู้สึกว่าเราจะทำมันได้ไม่ดีดังนั้นน่ะจะ1เดือน2เดือน6เดือนหรือ8เดือน กันแน่ซึ่งที่ผมอะ ตั้งใจไว้ก็คือด้วยความที่ผมมีเรียนด้วยผมก็เลยคิดว่า
อืม
สอบเทอม1เสร็จก็ลองไปสอบสัก1ครั้งอย่างน้อยก็จะได้รู้ว่าตัวเองอะพัฒนามาแค่ไหนจากที่ตัวเองได้เตรียมตัวก็เลยเลือกที่จะ
อืม อืม อืม
สอบตอนประมาณ7เดือนประมาณเนี้ยครับใช่ๆ
โอเค ทีนี้ถึงวันไปสอบ เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ <chuckles> เกิดอะไรขึ้นบ้างคือ
เออ
ก่อนสอบอะก็ได้ปรึกษากับพี่ก็คือพี่ก็บอกผมแล้วแหละว่า
อืม
เออเราก็เตรียมตัวมาแล้วแหละวันเนี้ยก็คือได้เท่าได้ตรงนี้ได้จุดนี้ได้เท่านี้อะก็คือ
อืม
วันที่จะไปสอบก็คือขอให้มั่นใจอย่างเดียวอะ
อืม
อะไรจะเกิดก็คือ ก็ให้เป็นเรื่องอนาคตแต่ขอให้อย่างน้อยก็คือมั่นใจถึงแม้ว่าวันเนี้ย
เออ เออ
จะพูดยังไม่ถูกต้องนะยังแบบว่ายังผิดอยู่นะแล้วก็ยังแบบว่าเริ่มที่จะจับผิดตัวเองได้แต่ยังไม่สามารถแก้ไขได้ก็ขอให้มั่นใจก่อน
เออ เออ
อะไรจะเกิดค่อยว่ากันก็ นั่นแหละก็เป็นสิ่งที่ผมมีความรู้สึกก่อนที่จะเข้าไปสอบก็คือผมอะจะต้องแบบว่า มั่นใจให้ได้มากที่สุดอะครับพี่แล้วก็
อือหืออือหือ
แน่นอนแหละพอไปเจอวันจริงมันก็ตื่นเต้นแต่ก็
อืม
อย่างน้อยอะจากการสอบครั้งแรกอะมันก็เป็นประสบการณ์ให้ผมก็จะ รู้สึกใจชื้นมากขึ้นรู้สึกว่า
อืม
รู้แล้วนะว่าเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณเนี้ยก็จะทำให้เราอะพูดง่ายๆคือเราชินกับมันมากขึ้นอะครับพี่
อืม
ก็นั่นแหละเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นวันสอบ แล้วก็หลังจากวันสอบสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
อือหือ
ก็มีทั้งผิดหวังแล้วก็มีทั้ง มีทั้ง ดีใจแต่ก็แอบดีใจมากกว่าผิดหวังเพราะรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองได้ฝึกมาได้เตรียมตัวมาไม่ว่าจะเตรียมตัวด้วยตัวเองหรือเตรียมตัวกับพี่อะก็ทำได้ดีที่สุดเราไม่รู้หรอกว่ามันจะผ่านหรือไม่ผ่านแต่อย่างน้อยก็คือเราอะทำได้ตามที่เราเตรียมตัวมาวางแผนมาประมาณเนี้ยครับ
อืมอืม อือหือ วันที่เราไปสอบรอบที่สองอะ หลังจากสอบเสร็จเรารู้สึกว่าเราทำ
ครับ
skill ไหนได้ดีที่สุด
เออก็เป็น skill ที่เราเตรียมตัวมันดีที่สุดก็คือมี2 skill ที่รู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีที่สุดก็คือ listening กับ writing คิดว่าตัวเองอะทำได้ตามเป้าหมาย
อืม ก็คือฝึก writing กับ listening ไปโฟกัสว่าอันเนี้ยจะต้องเป็นตัวที่จะช่วย boost คะแนนเราแล้วก็เกิดขึ้นจริงก็คือมันได้ 6.0 ถูกไหมอ่ะทีนี้
ใช่ครับ
skill ไหนที่ผิดหวัง กับการสอบมากที่สุด
ผิดหวัง <chuckles> ผิดหวังก็คือน่าจะเป็น speaking เพราะ ถามว่าเราเตรียมตัวได้ดีไหมเราก็ไม่ได้เตรียมตัวได้ดีที่สุดหรอกเนาะพี่เพราะว่าเราอะก็เพิ่งจะ
อืม
ผมเพิ่งได้จะได้เรียนกับพี่ไม่กี่เดือนนี้เอง
อืม
แต่ก็ ถามว่าทำไมถึงรู้สึกผิดหวังมากที่สุดก็เนื่องมาจากว่าวันนั้นอาจจะเป็นถามว่าผมโชคดีไหมก็มีโชคดีบ้างมีโชคร้ายบ้างโชคดีก็คือว่า ได้หัวข้อที่อยู่ใน field ของเรา
อืม
ส่วนโชคร้ายก็คือว่า ได้ตัว ได้ test taker อะครับที่ค่อนข้างพูดเบามากๆแล้วก็
อืม
พูดเนิบๆช้าๆประมาณเนี้ยครับ
อืม
ก็เลยทำให้แบบว่า เรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยมี energy ไปด้วยตอนที่เรา สอบอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืมอืม
ใช่
อืม
แต่ก็หลังจากนั้นน่ะ
ทีนี้เวลาที่เขาพูดเบา เราได้พยายามขอให้เขาพูดให้ดังขึ้นไหม
ไม่มีเลยครับก็คือเราแค่พยายามทำยังไงก็ได้ให้เราอะ ได้ยินเขา ชัดที่สุด
เออแล้วหนูทำยังไงอ่ะ
คือเราอะเลือกที่จะปรับที่ตัวเราเอง
แล้วหนูทำยังไงให้หนูได้ยินเขาว่าชัดมากที่สุดหนูเอียงหูไปหาเขาอย่างนี้
ก็คือ ผมอะ ก็ไม่เชิงขนาดนั้นหรอกครับก็คือเหมือนว่าเราก็พยายามแบบว่าตั้งใจฟังนะในเมื่อเขาพูดเบาอะก็คือพยายามทำยังไงก็ได้ให้เราอะใกล้เขาที่สุดแล้วก็พยายาม
เออ เออ
เหมือนว่าตั้งใจมากขึ้นอะเวลาเขาพูดเราก็ต้องแบบว่าตั้งใจจริงๆอะเพราะในเมื่อว่าเขาพูดไม่ชัดแล้วอะถ้าเราไม่ตั้งใจอีกก็คงไม่ได้ยินประมาณเนี้ยครับ ใช่นี่คือเป็นสิ่งที่รู้ที่เกิดขึ้นวันนั้น
เออ เสียดาย
ใช่แต่ถามว่าจริงวันนั้นจริงๆอ่ะก็มีหนึ่งคำถามมั้งที่ผมขอให้เขา repeat ไปหนึ่งครั้งใช่คือตอนนั้นอะในใจอ่ะคิดว่าคงไม่กล้าขอที่จะให้เขา
เออ
repeat หลายๆครั้ง
ทำไมอะกลัวเขาหมดลมหายใจอย่างนี้เหรอ
เพราะว่า ไม่ใช่กลัวว่าเออเขาอะจะคิดว่าเราอะ เออไม่มีความสามารถตรงนี้คือเหมือนว่าภาษาอังกฤษเรายังไม่ดีเราฟังเขาไม่ออกแต่จริงๆอะบางครั้งอะมันไม่ใช่ด้วย
เออซึ่ง mindset แบบเนี้ยมันผิดนะฉันเคยสอนเธอแล้วหรือยัง
<laughs> ใช่
เออ
ใช่ใช่
เออ คือขอให้
คือผมก็
repeat ได้ไม่มันจะไม่มีผลกับคะแนนถ้าหนึ่งหนูไม่ขอให้เขา repeat ทุกข้อสอง
อืม
หนูไม่ขอให้เขา repeat ซ้ำอีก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 
ครับครับ
โอเคไหมเออเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้
ครับ
ในสถานการณ์จริงว่าฉันอาจจะฟังเธอพูดไม่ชัดจริงๆอ่ะก็จะพูดเบาเหลือเกินอย่างเงี้ยใช่ป่ะอืมแต่เราก็ขอให้เขา repeat หนึ่งข้อแล้วตอนที่เขา
จริง ใช่ <chuckles> ก็
repeat เขาทำแบบ ทำหน้าแบบเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยใส่หนูไหมหรือว่าเขาก็เต็มใจ repeat ให้หนูฟัง
เขาก็เต็มใจนะครับแต่คือเราอะมีความเชื่อที่ผิดเองแหละว่าเราอะ
เออ อืมเรากลัวโดน judge
กลัวว่าเขาจะมองว่าเราอะ ใช่ใช่เราก็เลือกที่จะ ไม่ตรงนี้อะครับ
อืม โอเค
ใช่ใช่
performance ของ speaking ตัวเองเห็นบอกพี่ว่ามีจุดที่แบบเสียดายอยู่คืออืม
ก็คือเหมือนตอนเนี้ยครับผมอะก็คือหลังจากที่พี่แนะนำผมว่าให้ผมอะเออพยายาม ออกเสียงให้ถูกมากขึ้นอะผมก็จะเหมือนเริ่มที่จะฟังตัวเองมากขึ้นเริ่มที่จะพูดให้ช้าลงเพื่อให้พูดให้ชัดมากขึ้นแต่มันก็คงอยู่ในขั้นที่แบบว่าเราเริ่มพัฒนาตรงนี้อะครับแต่ยังไม่แบบ
อืม อืมเพิ่งเริ่มถูกไหม
ไม่ได้แบบว่า ใช่ยังไม่ได้แบบว่า เออ พูด ชัดแล้วก็พูด ถูก100%ครับก็คงยังแบบว่า
คือมันยังไม่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงถูกปะคือมันอยู่ในขั้นกำลังฝึกอ่า
ใช่ๆก็คง ใช่ครับใช่แล้วก็ตรงเนี้ยก็จริงๆก็เป็นจุดด้อยที่วันที่ผมไปสอบจริงๆนะก็คือ บางครั้งอะบางคำที่ผมพูดออกไปอะซึ่งผมก็รู้ทันทีหลังจากผมพูดเลยว่า มัน ไม่ถูก
อืม
แต่แน่นอนว่าเราพูดไปแล้วเราก็จะแก้บ้างแต่ว่าเราก็คงแก้ทั้งหมดไม่ได้
อืม อืม
ใช่ครับก็เห็นอยู่ในวันสอบก็นั่นแหละก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผม รู้สึกผิดหวังแล้วก็เสียใจกับ part นี้มากที่สุดใช่
อือหือโอเคเพราะฉะนั้นถ้าย้อนเวลากลับไปได้คิดว่าอยากมีอะไรที่อยากจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าทำ ต่างออกไปไหม
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จริงๆสำหรับใน part นี้ใช่ไหมครับพี่
ในการสอบ IELTS รอบที่สอง
อ๋อหมายถึงในการสอบ IELTS รอบที่สองเนาะเออสำหรับผมอะผมคิดว่า
อืม
ถ้าเป็นไปได้จริงๆอะผมอะก็อยาก เตรียมตัวให้ได้มากกว่านี้คือโอเคแหละผมวางแผนแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าผมโอเคกับสิ่งที่ผมเตรียมตัวแต่
อืม
มันโอเคบนข้อจำกัดบางอย่างที่ผม ไม่ได้สนใจมันอะเนาะ
อือฮึอือฮึ
ก็ประมาณนี้อะครับก็อยากแบบว่าเตรียมตัวตัวเองให้ดีมากขึ้นแล้วก็
อาจจะแบบใช้เวลา8 เดือนเหมือนเดิมแต่ว่าให้เวลากับการฝึกมากขึ้นถูกไหม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
จะเอาเวลาไหนไปนอนจ๊ะ <chuckles>
<laughs> ก็
เออ
เออก็จริงนั่นแหละแต่ว่า
ใช่ป่ะคือก็ทำได้ดีที่สุดแล้วล่ะใช่ไหม
อืมใช่ครับ
อืม
ใช่แต่ถ้าดีกว่านี้ได้มันก็คงดีกว่านี้ <chuckles>
เออเอาแน่นอนใช่ป่ะถ้ามีชั่วโมงในการฝึกมากขึ้นมันก็จะแบบดีกว่านี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรา
ใช่ <laughs> ใช่ใช่
meet goal ของเราแล้วอะใช่ป่ะเรา complete จุดที่เป็น requirement ที่เราต้องไปให้ถึงแล้วตอนเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองแล้วว่าเราอยากจะ
อืม
take it further ไปไกลอีกขนาดไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับ ความต้องการส่วนบุคคลแล้วต่อไปนี้ถูกไหมในอนาคตถ้าแบบหนูอยากจะแบบลองสอบอีกทีตั้งเป้าว่าจะให้6.5หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยว่ากันมันก็จะเป็น personal goal ที่เราอาจจะตั้งขึ้นมาต่างหาก
ค รับ ครับ
หนูคิดว่าการที่เราตัดสินใจสอบ IELTS สองรอบรอบแรกแบบไม่ค่อยเตรียมตัวเท่าไหร่นะกับรอบที่สองที่เตรียมตัวไปค่อนข้างดี
ครับ
หนูคิดว่ามันเป็นเทคนิคที่ดีไหม
ครับ
ในการสอบสองรอบ
อืม ในการสอบสองรอบผมสำหรับผมนะคือ โอเคแหละแต่ละคนอาจจะมีข้อจำกัดต่างกันแต่สำหรับผมเองอะผมคิดว่าสองรอบอะก็ ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคือรอบที่หนึ่งอะอย่างน้อยแน่นอนเราเตรียมตัวได้ไม่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผลเราก็ยังไม่ ดีเท่าไหร่แต่มันก็ยังเป็นเหมือน
อืม
เป็นข้อมูลให้ตัวเราเองว่าเราควรจะพัฒนาตรงไหนหลังจากนั้นเราควรจะปรับตัวอย่างไรแล้วก็เราควรจะเดินไปทางไหนเพื่อให้เราประสบความสำเร็จหรือว่าได้ตามเป้าหมายที่เราต้องการ
อือหือ อือหือ
ใช่
อือหือ
ซึ่งแน่นอนว่าในเมื่อเรารู้แล้วอะผมมองว่าเราก็ควรที่จะมุ่งมั่นเพื่อที่จะให้มันผ่านในรอบที่สองเลยไม่อยากให้แบบว่าถึงแม้ว่าเรามีเวลามากกว่านี้ไม่อยากให้มองว่าโอเครอบที่สองไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบที่สามรอบที่สี่
อืม
อยากให้ตรงนั้นเพราะน้อยอย่างน้อยที่สุดคือ แน่นอนเราก็เสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นถ้าเราสอบสามรอบสี่รอบห้ารอบ
อืม
รวมทั้งแน่นอนเราก็อยู่กับความเครียดนานขึ้นใช่ถ้าเราผ่านแต่รอบสอง
อืม
เราก็จะ พูดง่ายๆคือเป็นไทยมากขึ้น <chuckles>
เออมันก็จะมีความโล่งระดับหนึ่งถูกไหมเพราะว่ามัน requirement
ใช่ใช่
ในการศึกษาเรามันก็ถูก complete ไปแล้วหนึ่งอัน ถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่แล้วสำหรับตัวผมเองอะคือผมอยู่ปีหนึ่งแล้วผมคิดว่าปีหนึ่งอะเป็นปีที่ผมอะน่าจะ
อืม
ได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษมากขึ้นอย่างน้อยการที่ผมไปเรียนในคลาสผมก็ได้หัดฟังภาษาอังกฤษการที่ถามคำถามอาจารย์ก็ได้พูดภาษาอังกฤษตรงเนี้ยน่าจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วที่ว่าน่าจะช่วยผมให้ผ่านได้เร็วที่สุดใช่
อืม อืม หลังจากที่เราเตรียมตัวสอบ IELTS และหลังจากที่เราสอบมาแล้วถึงสองรอบ มันทำให้หนูมั่นใจมากขึ้นไหมในการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันในห้องเรียนกับอาจารย์ในแลบกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยมันสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับหนูบ้างทุกวันเนี้ย
ครับ อืม คือ แน่นอนมันสร้างความเปลี่ยนแปลงคือหนึ่งมัน การที่เราสอบ IELTS ผ่านอ่ะเราก็จะรู้แล้วว่าเราอะอยู่จุดไหนแล้วก็เราอะก็จะเหมือนว่า เหมือนอย่างน้อยเราการที่เรา ได้ผ่านมันอ่ะพี่ มันอะก็เหมือนเป็นกำลังใจที่ให้เราอ่ะคอยที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็เหมือนเรากล้าที่จะ
อืม
ใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นเพราะเราอ่ะรู้สึกว่าเออเราก็คนคนหนึ่งนะที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้สามารถ
อืม อืม
พูดให้มันถูกต้องได้แล้วก็สามารถที่จะทำมันให้ดีได้ก็
อืม อืม
ผมคิดว่าความมั่นใจอ่ะมันก็เพิ่มมากขึ้นสำหรับตัวเราเองแต่ว่าก็คงไม่แบบว่า
อืม
ไปหลงระเริงกับมันเพราะเราคิดว่าเราก็ต้องพัฒนามันต่อไปใช่
อือฮึโอเคสิ่งสุดท้ายที่อยากจะให้วันใหม่ฝากกับคนที่ดูวิดีโอวันใหม่
ครับ
มีอะไรที่แบบคิดว่าเป็นบทเรียนที่เราได้เจอมาแล้วก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหรือรุ่นน้องรุ่นต่อไปอะไรอย่างเงี้ยที่เขากำลังเตรียมตัวสอบ
อืม
มีไหมลูก
อืม สำหรับผมผมคิดว่าเออ ผมคิดว่าตัวเราเองอะน่าจะรู้ตัวเราเองมากขึ้นตัวเราเองดีที่สุดว่าเราอะ
อืม
เด่นแล้วก็ด้อยยังไงแล้วก็ สิ่งสำคัญสำหรับผมผมคิดว่าการวางแผนก็คือเราอะต้องวางแผนดีๆนะเรารู้ว่าเราอยู่จุดไหนแล้วเป้าหมายเราอยู่ที่ตรงไหน
อืม อืม
นั่นแหละ เราอะน่าจะบอกตัวเองได้ว่าอะไรคือวิธีการที่ดีที่สุดในการฝึกภาษาอังกฤษสำหรับตัวเราเองรวมทั้ง
อืม อืม
เราควรจะบริหารจัดการเวลาตัวเองอย่างไร ผมอยากให้ วางแผนตรงนี้ให้ดีๆแล้วพยายามทำให้ได้ตามที่เราวางแผนไว้แล้ว ผมคิดว่าเป้าหมายมันก็คงไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับ แต่ละคนหรอกครับใช่
อืม อืมซึ่งแต่ละคนระยะเวลาที่เราจะใช้ในการฝึกมันก็ต้องแตกต่างกันถูกไหมเพราะว่าวันใหม่เริ่มจาก 5.5ถูกป่ะ5.5 ของหนูเนี่ยก็คือมีอันนึงที่อยู่ที่5.0อันนั้นก็คือ
ใช่ถูกต้อง ครับ
reading ทีนี้การ
ครับ
ก้าวไปให้ถึงแบน6.0
ครับ
ในการสอบรอบที่สองอะวันใหม่ใช้เวลา8เดือนก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าคนอื่นเขาจะใช้เวลาเท่ากันกับวันใหม่ถูกไหมเขาอาจจะใช้มากกว่า
ครับ
ก็ได้หรือเขาอาจจะใช้น้อยกว่าแต่มีเวลากับมันในแต่ละวันมากกว่าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็คือเป็นตัวแปรที่ไม่สามารถเอามา
ครับ
judge ได้ว่าแบบ ทำไม 5.0 มันต้อง8เดือนเลยเหรอวะแต่คือ8เดือนนี้คือ you มี responsibility มากมาย A ถึง Z ถูกปะ
อืมครับใช่ใช่
เออเพราะฉะนั้นก็ คือพี่ก็อยากจะเน้นอีกทางหนึ่งก็คือให้ plan ให้มีเวลามากพอที่ จะฝึกแล้วก็สร้างความมั่นใจ ให้ตัวเองก่อนวันไปสอบให้ได้มากที่สุดถูกไหมอย่าแบบ
ใช่ครับใช่ครับ
ปล่อยให้วันเวลามันผ่านไปแล้วก็ไปถึงจุดที่ถูกบังคับไปสอบอะ
ใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือภาษาอังกฤษอะมันเป็นศาสตร์ ที่สำหรับผมเองเป็นภาษาศาสตร์ซึ่งมันค่อนข้างต่างกับศาสตร์ที่เราคุ้นชินก็คือวิทยาศาสตร์เราไม่สามารถที่จะแบบว่าเตรียมตัว10วัน20วันแล้วก็จะทำมันได้เราต้องใช้เวลาซึ่งนั่นแหละมันการวางแผนน่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุด
อืม อืม
เราต้องวางแผนดีๆเพราะมันค่อยค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยแล้วก็นั่นแหละกลายมาเป็นสิ่งที่เราต้องการ
อืมโอเค
เลยครับ
อืม หมดละไม่มีอะไรจะถามแล้วพี่ก็รู้สึกว่าวันนี้แบบ น่าจะทุกคนที่ดูวิดีโอก็น่าจะได้ข้อคิดหรือว่าได้ทิปส์อะไรอย่างเงี้ยเนาะไปค่อนข้างเยอะพอสมควรสำหรับการเตรียมตัวสอบการวางแผนหรือว่าการ
ครับ
handle กับ situation ในวันสอบ ขอบคุณวันใหม่มากนะครับสำหรับวันนี้เนาะลูกเนาะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันเมื่อมีโอกาส
พี่ ครับ ครับ ครับพี่
นะคะโอเค
ได้เลยครับเดี๋ยวก็จะไปบุ๊กคลาสพี่เหมือนเดิม
เดี๋ยวพี่ปิดอัด
<chuckles>
โอเค